สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก นะคะธันวาคมสองห้าหกสามนะคะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ ยามบ่ายนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะไลค์แชร์ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ไม่พลาดแน่นอนนะคะ ทุกการคำนวณนะจ๊ะ วันนี้นะเพิ่มเติมนะแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอน ไปกดติดตามไว้หรือยังจ๊ะ กดติดตามไว้ด้วยเนาะนะเราก็จะแบ่งปันแนวทางนะคะสำหรับหุ้นไทยนะหรือว่าแนวทางอื่นนะที่เราสามารถลงได้เราก็จะลงให้นะคะทางแฟนเพจ Facebook เนาะอ่ะวันนี้เจอกันนะคะไม่ต้องมีคำคมอะไรมากมายนะคะเพราะว่าวันนี้การคำนวณเรามีจับจุใจเน้นๆกันไปเลยนะคะสำหรับแนวทางรวมมิตรนะในช่องนี้เลยนะคะมีอะไรบ้างวันนี้ลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะคะแล้วก็มาเลเซียนะได้รับชมแน่นอน เจอหน้ากันไม่ต้องทำอะไรนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้ แล้วจดไปพร้อมกัน รับชมด้วยใจดูไปด้วยกัน มีแนวทางทุกๆวันก็ช่องนี้แหละค่ะ คนบ้าหวยจ้า วันนี้มาช้านิดนึงนะคะนะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะจ๊ะอ่ะวันนี้แนวทางแรกแนวทางของลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ลาวสตาร์ออก หกศูนย์ห้า นะล่างออกหกเอ้บนออก หกศูนย์แปด ล่างสองเก้า ซึ่งเข้าวิ่งรู้นะคะ แปดมาเนาะเจาะไม่เข้าต้องขออภัยนะ แล้วเรามาต่อเลยสำหรับแนวทางลาวจำอ่าลาวสตาร์โอ้ยวันนี้เป็นอะไรมาช้ายังพูดผิดนะคะลาวสตาร์นะวันที่หกธันวาคมสองห้าหกสามเตรียมจดกันไว้เลยนะคะลาวสตาร์นะเด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ลองแปดเจ็ด แปดสอง แปดเก้า กัน เจ็ดสาม แปดสาม หกเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสาม ต่อกันนะคะกับลาวจำปาสักนะคะ ออกอะไรเนาะนะสามตัวบนออกศูนย์หนึ่งห้าล่างออกสองศูนย์เมื่อวานหลุดนะจ๊ะแต่เรามาดูต่อสำหรับแนวทางที่หกธันวาคมสองห้าหกสามลาวจำปาสักลาวจำปาสักนะเด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม ลองแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสอง กัน เจ็ดห้า แปดสาม สามเจ็ดหก แปดเจ็ดสอง สองแปดเก้าลุยกันต่อนะคะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษ สามตัวบนนะคะเมื่อวานออกศูนย์ศูนย์เจ็ดล่างออกสองหนึ่งซึ่งเมื่อวานหลุด เรามาลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันที่หกฮานอยพิเศษนะคะเด่นเจ็ด ลองแปด วันนี้ไหลเจ็ดไหลแปดแน่นอนนะคะเน้นเจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ลองแปดเจ็ด แปดสอง แปดเก้า กัน เจ็ดห้า แปดสาม สองเจ็ดห้า สี่เจ็ดหก แปดเจ็ดสาม ต่อกันเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอยธรรมดาเนาะแนวทางแนวทางฮานอยธรรมดาซึ่งออกหกโมงครึ่งอะค่ะ เนาะ วันที่ห้า สามตัวสองแปดเจ็ดเล่าเก้าหนึ่งซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะเก้ามาแถมเจาะเก้าหนึ่งตรงๆนะคะปรบมือสิคะรออะไร อ่า พร้อมหรือยังนะคะอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่าเวลามันไม่ได้ละเวลามันกระชั้นชิดแล้วนะสำหรับวันที่หกแนวทางฮานอยเด่นห้า ลองหก เน้นหกห้า หกสี่ หกเจ็ด ลอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด กัน ห้าศูนย์ หกหนึ่ง เก้าห้าหก แปดห้าเจ็ด แปดหกสี่ ต่อกันนะคะสำหรับแนวทางมาเลนะคะที่ผ่านมา ใช่ไหมคะออกศูนย์ห้าศูนย์ล่าออกสี่ห้าซึ่งหลุดนะจ๊ะ ต่อเลยสำหรับแนวทางดีๆวันที่หกธันวาคมสองห้าหกสามแนวทางมาเลเซียค่ะเด่นหก ลอง ห้า เน้นหกเจ็ด หกเก้า หกสี่ ลอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า กัน หกหนึ่ง ห้าแปด สองหกเจ็ด หนึ่งหกเก้า เก้าหกสี่ และแนวทางสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะ อ่า แนวทางสุดท้ายและท้ายสุดที่ท่านผู้ชมรอคอยนะ มีเข้ามีหลุดเสมอนะคะเลขเกิดจากการคำนวณนะจ๊ะแนวทางบนตรงรับชมไปหรือยังรัฐบาลบนตรงลงแล้วนะจ๊ะ รับชมกันด้วยนะคะลงให้เร็วนะคะการอั้นนะคะเนาะ ไปชอบตัวไหนตามเลยค่ะนะจดไว้หรือว่าสำนักไหนแม่นๆก็มากลมๆกันไว้นะชนกันอันไหนแล้วก็เล่นไปชุดเดียวนะคะเอาที่เราแบบว่าคิดเองนะเราชอบอะไรเราก็ตามมันนั้นนะคะ เนาะสำหรับแนวทางที่สี่ฮานอย VIP ออกสามตัวบนสาม สี่ หกล่างออกเก้า หนึ่ง ใช่ไหมคะ อันนั้นของอีกวันหนึ่งเนาะ ชักมั่วตัวละอ่ะสำหรับแนวทางฮานอย VIP สามตัวบนนะคะออกอะไรจ๊ะ งวดที่ผ่านมานะคะยังไม่อัปเดตของหนูว่าโทรศัพท์หนูยังไม่อัปเดตนะสำสำหรับแนวทางวันที่ห้า สามตัวออกหกศูนย์เจ็ดล่างออกเจ็ดหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะโทรศัพท์ไม่ค่อยอัปเดตจะเท่าไหร่นะ iPhone ไม่ค่อยอัปเดตเลยจริงๆบอกเลยนะคะเราอาจจะแบบข้อมูลผิดพลาดนิดนึงแต่ถ้าพี่ๆรับชมจนจบนะคะรับชมไปพร้อมกันไม่มีอะไรพลาดแน่นอนจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในวันนี้นะคะฮานอย VIP นะซึ่งเมื่อวานวิ่งนะคะใส่วิ่งวิ่งไว้ก่อนนะคะวิ่งหกมานะเจาะไม่เข้าต้องขออภัยนะคะปรบมือสิคะนะ อ่าจากแนวทางเมื่อวานนะคะก็เข้านะคะห้าการคำนวณเข้าสามการคำนวณนะคะเข้าเจาะหนึ่งการคำนวณที่เหลือเข้าวิ่งแล้วเข้ารูทนะคะยินดีด้วยนะคะเรามาดูกันต่อสำหรับแนวทางวันที่หกนะคะฮานอย VIP เด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม ลอง แปดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ กัน เจ็ดสอง แปดสาม สองเจ็ดแปด สี่เจ็ดหก เก้าเจ็ดสาม นะคะ แนวทางดีๆก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ชื่นชอบแนวทางอะไรก็ตามมาได้เลย ชื่นชอบคุณบูมไปกดรับชมที่ทาง YouTube นะคะ บี เอ นะวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ คุณบูมก็จะให้เม็ดเดียวนะคะ ใส่เม็ดเดียวใส่รู้ใส่เด่นอะไรก็ชื่นชอบอะไรก็ตามค่ะ ของหนูก็เป็นแนวทางนะคะ ให้สองตัวเด่นและรอง อ่า แล้วก็มีเน้นมีรองมีการสามตัวให้นะคะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ เป็นตามปกติอย่างที่เราลงแล้ว ขอทุกท่านจงมีความสุขขอให้เฮงขอให้รวยนะ คิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ